Record.
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาในครึ่งปีหลัง 2568 ครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในขณะที่คุณได้รับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ของซินแสหมิงอยู่ตรงนี้ ดาวตรีเทพทั้ง3ดวงได้ย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ดาวราหูในวันที่5พฤษภาคม ดาวพฤหัสในวันที่13พฤษภาคมและดาวเสาร์ในวันที่19พฤษภาคม แต่ก็ขอให้รู้ว่าดาวที่มีการขยับย้ายตรงนี้นั้นมันมีการขยับเดินหน้าถอยหลังหลังจากนี้อีกแต่ช่างมันเถอะจะเดินหน้าจะถอยหลังซินแสหมิงรวบรวมเป็นคำพยากรณ์ให้คุณแบบชัดถ้อยชัดคำตรงนี้แล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครึ่งปีหลังเป็นครึ่งปีที่คุณ งานมีความมั่นคงมากขึ้นใครจะไปสอบงานที่เกี่ยวกับราชการและวิสาหกิจจะมีความสำเร็จดีใครที่ทำงานบริษัทอยู่แล้วบริษัทยังดำเนินไปได้อย่างดีระวังลูกน้องบริวารบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมจะรับลูกน้องบริวารหรือมีใครมาช่วยงานใหม่ๆขอให้ดูให้ดีว่าคนนี้ซื่อสัตย์หรือไม่มักจะไปเจอกับลูกน้องบริวารที่นำพาความยุ่งยากใจมาให้ กันยาตุลาพฤศจิกาดีต่อเนื่องมีความสบายใจมีความปลอดโปร่งใจมีความรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ สบายใจกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา แล้วก็จะมีต้องระวังสุขภาพอยู่บ้างช่วงปลายปีคือช่วงเดือนธันวาคมนะครับ บทสรุปโดยรวมๆในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ดูไปดูมาเหมือนกับว่าครึ่งปีหลังรายจ่ายยังเยอะอยู่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีปัญหาในเรื่องของการมีวินัยในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่าไม่ค่อยแพลนอะไรเกี่ยวกับอนาคตมากนักมักจะได้เงินมาแล้วก็ใช้ไปตามสิ่งที่ใจปรารถนามักจะได้เงินมาแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยซื้ออะไรของคุณตามที่คุณเองอยากได้จึงไม่ค่อยได้เก็บเท่าที่ควร ลัคนาราศีพิจิกครึ่งปีหลังเนี่ยมันเหมือนกับดวงมีการเปลี่ยนแปลงขยับโยกย้ายนะครับหลายหลายคนนะครับขยับเรื่องของงานอาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ทำงานหรือบางคนก็ย้ายขยับเรื่องที่อยู่อาศัยเลยก็มีความเป็นไปได้นะครับเหตุผลเพราะว่าดาวราหูได้ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุซึ่งโดยมากเขาจะพยากรณ์กันว่ามักจะต้องขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำมาหากินหรือว่าที่อยู่อาศัยนั่นเอง ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งปีหลังนั้น ต้องบอกว่าคนโสดนะครับอย่าเพิ่งไปคบใครแบบให้ใจนะครับ คบแล้วดูด้วยว่าเขามายังไงเราให้เขาไป10ไม่ใช่เราให้เขาไป10เราได้มา4ได้มา5อย่างเงี้ยจะคบไปทำส้นตีนอะไรครับนะฮะก็ต้องดูแล้วสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าใช้ หัวใจนำทางนะครับเพราะจะผิดพลาดให้เอาความเหมาะสมความถูกต้องเป็นตัวตั้ง นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปรักใครแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณยังโสดอยู่มักจะนำความยุ่งยากใจมาให้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วคุยกันไม่เข้าใจคุยกันไม่ค่อยดีมีโอกาสจะกลับมาคุยกันในทางที่ดีขึ้น นะนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าลืมนะครับดวงครึ่งปีหลังตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับต้องบอกเลยว่าบริหารเงินให้ดี นะครับรายจ่ายมักจะออกไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณดูแล้วมันมีอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องได้เพิ่มก็อย่าไปซื้อมันมากนะครับซื้อของใหญ่ๆไปเลยเช่นจะเป็นคอนโดเป็นรถจะเปลี่ยนรถใหม่อย่างนั้นดีกว่าให้เป็นชิ้นเป็นอันไปเลยผมว่าเหมาะดีกว่าอย่างน้อยที่สุดคุณได้ใช้งานไปยาวๆนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี by TV by Today ไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงเพื่อนะครับฟังสาระความรู้ความบันเทิงให้เกิดประโยชน์เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline เป็นแผนที่ชีวิตให้กับคุณขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล